Give it to me like.
หลายๆท่านนะครับที่ไปทำพิธีกรรมมาแต่ละที่ไปขอพรเทพต่างๆทั้งพญานงพญานาคนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับก็ไม่ได้ผล หลายๆครั้งก็ไปขอเทพเทวาพระพิฆเนศองค์เทพเทวาต่างๆนั้นก็ไม่ได้ผล บางครั้งก็ขอเจ้าที่แล้วก็ไม่ได้ผล ทีนี้นะครับผมเคยบอกสมการสมการคณิตศาสตร์ง่ายๆครับก็คือว่า x เท่ากับ y ใช่ไหมครับก็คือบุญเท่ากับเงินนะครับถ้าเกิดมีบุญเยอะเงินก็มาเยอะ บุญก็คืออะไรการทำบุญการอุทิศบุญอันนี้คือปกติใช่ไหมครับเวลาคนที่แบบตกดวงตกก็ทำบุญนะครับ ทีนี้ในลักษณะของวิชาทางบ้านผมนะครับก็คือว่าคนดวงตกเนี่ย มันก็ไม่เชิงว่าจะดวงตกซะทีเดียวครับมันอาจจะโดนอะไรบางอย่างที่มาเล่นงานเราอยู่ซึ่งเราอ่ะจะเป็นคนมนุษย์ที่มองเราไม่มองอย่างอื่นไม่เห็น พอเรามองไม่เห็นปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็ไปแก้โน่นแก้นี้ก็เห็นไม่ได้ผล บางคนถึงกระทั่งว่า ท้อแท้กับการไปแก้การทำพิธีกรรมแล้วก็จะไม่เชื่ออะไรเลยอาจจะบางคนเปลี่ยนศาสนาเลยก็ได้ ทีนี้นะครับผมจะบอกว่าคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับที่ผมอัดเป็นคลิปวิดีโอขึ้นมาก็เพราะว่า ให้ทุกคนรู้นะครับว่าในอดีตที่คือเราไม่รู้หรอกอดีตมีจริงไหมนะครับแต่คือให้รู้ว่าเราเกิดในพุทธเนี่ยก็คือว่าเราเชื่อใน past ก็คือว่าอดีตที่ที่ที่ผ่านมาได้นะครับโดยที่สังเกตไหมครับมันมีมันจะมีข่าวคนระลึกชาติได้เด็กระลึกชาติได้ทั้งต่างชาติทั้งไทยแล้วก็ทั้ง ทั้งเพื่อนบ้านเราก็มีระลึกชาติได้มีหลายประเทศนะครับที่ระลึกชาติได้ ทีนี้ การที่คุณทีนี้มาเข้าเรื่องนะครับที่เราไปขอพรเทพไปขอพรหมขอเทพขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆท้าวเวสสุวรรณพญานาคแล้วไม่ได้ผล มันเกิดจากอะไรนะครับคุณจำไว้นะครับว่าทุกคนมีเจ้ากรรมนายเวร ทีนี้เจ้ากรรมนายเวรคือใครเราไม่รู้จักครับเพราะบางทีเขาไม่ได้เกิดมากับเราแต่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ อาจจะบุญเราเกิดมีดันว่าสูงกว่าเขาเราก็เลยมาเกิดแต่เขาไม่ได้มีบุญเขาเลยไม่ได้เกิดเขาก็ตามจองล้างจองผลาญเราด้วยการเป็นสัมภเวสีติดตามตัวเราตลอดเวลา อันเนี้ยเขาเรียกว่าวิญญาณ ทีนี้นะครับเราไปโทษเขาว่าได้ไหมก็ไม่ได้หรอกครับเพราะคืออาจจะเป็นเราไปทำเขาก่อนเขาเลยแค้นเรานะครับเป็นแบบนี้ทีนี้เราจะให้เขาหลุดพ้นจากเรายังไงหรือเราจะหลุดพ้นจากเขายังไงนะครับ วิธีการง่ายๆครับ อ่าถ้าเกิดมีหมอคนหนึ่งเขาจะพูดว่าให้เป็นการอโหสิกรรมต่อกันและกันใช่ไหมครับแต่ทีนี้สมมติว่าเจ้ากรรมนายเวรนั้นเป็นบังเอิญว่าเราไปโดนลมเพลลมพัด ขึ้นมา โดนผี โดนคุณไสยโดนมนต์ดำไอ้คุณไสยมนต์ดำในปัจจุบันนี้คือผมไม่ขอพูดถึงเพราะมันมีน้อยมากถ้าเกิดจะโดนก็คืออาจจะเป็นพวกผีปลวกผีจอมปลวกมากกว่า หรืออาจจะเป็นว่าที่เราไปอาศัยอยู่ที่ตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะมีของเก่าที่ตั้งแต่อดีตที่เราไม่รู้จักมาก่อนเราไปซื้อที่ตรงนั้นมาซึ่งบังเอิญบังเอิญเป็นที่ของเรา มันไม่ได้บังเอิญที่จะเป็นที่ของเราครับอาจจะเป็นที่ของเราเก่าแล้วก็กลับมาอยู่อีกรอบหนึ่งโดยการอยู่แบบเนี้ยอยู่แบบลำบากซึ่งอาจจะไม่สบายเหมือนเมื่อก่อน เพราะโดนสาปแช่งนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับก็คือทำแบบนี้นะครับทุกคนครับ เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกว่าปัญหาตกทุกข์ ลำบากกายลำบากใจมันจะเปรียบเสมือนในอดีตก็คือว่าการโดนผีเข้าการโดนคุณไสยทำ ฟังให้ดีนะครับปัจจุบันนี้เราหาเงินยากเงินฝืดเคืองขาดมือเสี่ยงโชคก็ไม่ได้ตังค์หาลาภก็ไม่ได้เงิน มันจะคล้ายๆว่าเราจะทุรนทุรายทางจิตใจใช่ไหมครับถ้าเกิดแปลวิชาไสยศาสตร์ก็จะแปลว่าคนนั้นโดนผีเข้าโดนคุณโดนคุณไสยโดนลมเพลลมพัด อย่างใดอย่างหนึ่ง ทีนี้เราจะแก้ยังไงนะครับคุณจำไว้นะครับ นี่คือพิธีกรรมพิธีกรรมหนึ่งที่อยู่ในหนังสือเล่มที่สองมูเตลู ศาสตร์แห่งความมั่งคั่งนะครับ มันบอกว่าอย่างนี้ครับ ให้ทุกคนนะครับที่ได้คำฟังคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับเป็นบุญกุศลท่านทั้งหลายนะครับ คลิปวิดีโอคลิปนี้ก็เลยจะบอกว่าให้ท่านนะครับเตรียมไก่หนึ่งตัวครับ เตรียมเหล้าขาวหนึ่งขวดหรือเหล้าแดงก็ได้ครับแล้วก็บุหรี่หนึ่งซอง ทุกอย่างวางใส่จานเปิดฝาเทใส่แก้ว เปิดซองบุหรี่แล้วก็จุดหนึ่งตัว ไหว้ด้วยธูปหนึ่งดอก การไหว้หนึ่งดอกของทั้งหมดไม่ต้องกินนะครับ เอาไป เททิ้งเลยครับให้หมาให้แมวกินได้แต่ไม่เป็นไรครับเราอย่ากินนะครับ การทำแบบนี้ เหมือนกับว่าคนที่โดนผีเข้าหรือโดนคุณไสยโดนมนต์ดำสมัยก่อน เปรียบสมการเท่ากับคนที่ทำมาหากินไม่ขึ้นเสี่ยงโชคลาภไม่เกิดตอนนี้ยิ่งแย่ลงแย่ลงสมัยนี้ สมัยก่อนก็คือโดนผีเข้าโดนคุณไสยโดนมนต์ดำสมัยนี้ก็คือว่าทำมาหากินไม่ขึ้นจับอะไรก็เจ๊งจับอะไรก็ไม่เป็นเงินเป็นทอง X เท่ากับ Y ครับ ง่ายๆครับพิธีกรรมครั้งนี้ก็คือพิธีกรรมขอขมาต่อเจ้ากรรมนายเวรเซ่นไหว้ให้กับผีที่ตามตัวเราอยู่ หรือเจ้ากรรมนายเวรที่ตามตัวเราอยู่ให้เราหลุดพ้นจากความยากลำบากกายลำบากใจ นี่คือหนึ่งพิธีกรรมพิธีกรรมหนึ่งที่ทุกคนควรจะทำนะครับไม่ยากและก็ไม่ง่ายเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไป ลองทำสักครั้งครับเผื่อชีวิตจะดีขึ้นเพราะว่าพิธีกรรมพิธีกรรมชุดนี้เป็นพิธีกรรมโบราณที่บ้านผมมีนะครับ และขอบคุณครูบาอาจารย์ทางสายสุพรรณด้วยนะครับ ที่ได้แนะนำเรื่องนี้มา ขอบคุณ
Give it to me like.